สวัสดีครับอยู่กับช่องกูแซ70นะครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิวมังงะดาบพิฆาตอสูรนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปเก่านะครับผมที่ผมได้ถ่ายมาไว้เป็นเวลานานครับจะเป็นยังไงก็ไปติดตามชมกันเลยครับผม วันนี้มีของมาส่งนะครับก็คือหนังสือการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรนะครับ จากสยามอินเตอร์ช็อปนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าของข้างในเป็นยังไงนะครับไปกันเลย
ก็ผมสั่งไป ก็ไม่นานนะได้ของไวมากจริงๆเขาบอกว่าได้วันที่31นะแต่ว่าก็ได้ไวกว่าที่คิดนะ
เดี๋ยวนะครับ อ๋อตกใจนึกว่าส่งผิดเล่มก็อันนี้คือเขาแถมมานะครับ Friend Zone นะครับ แล้วก็ รวมเรื่องสั้นโกโทกิอะไรสักอย่างไม่รู้จักเหมือนกันนะ ก็แถมมาให้นะ โอเคเรามาดูของข้างในเลย นี่ดาบพิฆาตอสูรนะครับ ดาบพิฆาตอสูร19 เล่มนะครับ ราคาเพียง 1,140 บาทนะครับโอ้โห ดูออกมาเต็มเลย
ผมถือว่าดีมากนะครับเกรดดีมากเพราะว่าบางทีของจากสยามเนี่ยก็จะมีแบบเละมาแต่เป็นหนังสือใหม่นะครับก็เดี๋ยวนะอย่างนี้
ดูมันดีกว่า ครบ19 เล่มไหม นี่ เยอะกว่าปกตินะ รู้มันเยอะอยู่แล้วนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ปึ๊บอ่ะ เรียบร้อยนะครับ เราลองไล่เรียงกันดูดีกว่าครับ
เล่มที่15เล่ม10เล่ม5เล่ม19เราหาเล่มไหนอันนี้เล่ม8นะ เล่ม8เล่ม9เล่ม2นะครับเล่ม2 4เล่ม7นะ เล่ม6อยู่ไหนหนอ อันนี้เล่ม1นะครับ เล่ม6เล่ม5เล่ม4เล่ม3นะครับ แล้วก็ เล่ม2อยู่ไหนหนอ เล่ม2โหเล่ม2หนาเลยเล่ม1ให้ถึงเล่มไหนเล่ม9แล้วก็เล่ม10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ครับ ก็ประมาณนี้แพ็กเกจสวยงามมากครับก็ ก็ดีทุกเล่มนะ ก็โอเคนะแต่จะมีบางเล่มแบบซองก็เป็นอย่างนี้
แล้วก็มีของแถมมาอีก2อย่างนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองแกะให้ดูสักเล่มนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ คือว่าไม่มีตำหนิอะไรเลยนะ สวยงามมาก นี่ นี่นะครับ ก็จะเอามาอ่านกันนะ เพราะว่า The Movie นี่สนุกมากเลยครับ ก็ โห ถ้าเกิดตอนแรกผมหายากมากเลยนะครับ แล้วทีนี้รุ่นน้องผมก็ไปสอบถามรุ่นน้องมา รุ่นน้องก็ หาร้านให้นะก็สยามอินเตอร์ช็อปนะครับ ขายถูกมากเลยครับ19 เล่มเพียง 1,140 บาทนะครับ แล้วก็แถมยังได้ของดีอีกด้วย แล้วก็ได้มา 19 เล่ม แล้วก็ค่อยหา 20 21อ่ะนะครับ เล่ม 22ก็กำลังมานะครับ ถือว่าดีมากเลยครับ ก็ นี่นะ19 เล่มนะครับ ใครซื้อก็หาซื้อได้ในสยามอินเตอร์ช็อปใน Shopee ก็มีนะครับ Shopee แล้วก็หรือว่าเว็บไซต์ของเขานะครับก็มีนะครับ ซื้อมาหาอ่านได้นะครับ ก็ 19 เล่มนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ สวัสดีครับ